แลนอ
รายชื่อรายนามตั้งเจ้าภาพเก้าผ่องพันกู้เฝ้าจ้างจะเป็นภัย สูหน้ามดตาใส ไอ้นี่มันอ่านบาดได้
แล้วมันเป็นไง
สายตาเรียกว่าแก่ข้าวสังขารมันเท่าอ่ะมันบ่ได้ใจอ่ะ
อย่าบอกเอาแว่นตามา
จะถามตัวน้องไทย เป็นภัยจะรายชื่อรายนาม
และไอ้ยังบอกเอาแว่นตามา
บ่มีตังซื้อเด้อ
โอ้ อันล่ำเหลือ
รออายุเจ็ดสิบก่อนฮะจะซื้อ บัดเดียวบ่มีตังซื้อแว่นตา
โอ้
จะเป็นจะเพิ่งแม่กู้กะลาลายชื่อรายนามเจ้าภาคเป็นไผ่เปิ้นจะอยู่เมืองนอกเปิ้นจะอยู่เมืองในคูเกตบูในอยู่ในหูบ่ห
โอู้ โอ้
จีบจะเด่นมากรัสเซีย
กินข้าวป้อนไปหนึ่งคาบเจ้าเสียได้ลาบไอ้ยังบาห้าคือมา
เอ๊ะ
มาส่งงานวัดงานวาจะล่ำดับล่ำดาเจ้าเก่าเจ้าภาพ
เอ๊ะ
บ่ฮู้ว่าเปิ้นจะเป็นไผ่จ้างซอป้อใจมันตึงเง่าขัน
เอ๊ะ
นาด ตาเจ้าป้อนซ้ำสู่ลาบเจ้าก็จะอาจเสียได้
คนบ่ฮู้ไม่ใช่คนแง่ว
เอา บ่ฮู้ก็ถามไง
เจี๊ย ตกเวทีละ
ยังบ่ไปถามป้อหนานทองดี
หากินแคบหมูนี่ฮะสวงนะมาหัว
โอ้โห มาล่างไปแคบมาใช่ไหม
หากินข้าวแคบหมูนี่ฮะสวงนะมึง
บาดถามละมันเป็นการบ่หูเข้าโตบ่มีจู้ในมันจ้างเป็นสาร เจ้าภาพอยู่ในงาน ช่วยกันห้ำไปที่นี่เพราะว่าเปิ้นมานักมาหลายเป็นเส้นเป็นสายเจ้าภาพงานนี้มันมีนักเดี๋ยวก็ว่ากันไป
ว่ามาเลย
ปดเท่า โอ
มันมีหลายมันมีนักไป
้
ทวัดละก็รอสายใจ ผ่องพันก้อยแจ้งก้อยไขมีไผเป็นไผบ้านเหนือบ้านใต้วันตกวันออกเมืองนอกเมืองนาที่ไหนกันจะบอกมาโจรควาย มันจะมีเมืองนอกเมืองในก็ว่าอยู่เมืองไทยที่อำเภอแงว
เอามีมี
กว่าจะเป็นการกว่าจะเป็นงานมีถึงกลุ่มบ่าวกับมีถึงกลุ่มสาวมีถึงกลุ่มเกย์มีถึงกลุ่มเท่ามีถึงสวมีถึงสูงวัย แล้วในรายการเปลี่ยนไผ่ที่เปิ้นเขียนขึ้นมาบอกฮืออีน้อง จีบ และน้อง
เจ้าภาพฟังลูกนิมิตศิษยานุศิษย์ป้อนกมาจาดลายตึงบอกว่าบ้านไกลบ้านไกล มีกันวันนี้ซ้ำไรชื่อไรนาม ข้าก็จะใครเก่าจี้เปิ้นมาหลายตั้งหลายตี้มีแผ่วรองศาสตราจารย์
รองศาสตราจารย์
เจ้า รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ฉันกับเธอได้มานั่งบนผามด็อกเตอร์ไพลินแหมกำผู้จินาพันธ์นามสกุลนอเจ้า ที่เฮาได้ลำดับลำดารายชื่อเขียนมาที่เป็นเจ้าภาพเก่า จีม และนอ
มาตึงตระกูลผู้จีนาพันธ์ เงินคำอันนี้เปิ้นเป็นเศรษฐี
เจ้า
ธุรกิจเปิ้นก็ตึงมีเจียงใหม่ลำปางไปไขว้ ตระกูลผู้จีนาพันธ์นะสู่เขาก็มาบอกเอาไว้ ได้มาเป็นผู้รักผู้ใหญ่เป็นประธานและเป็นเก้าในงาน
เจ้า
เป็นเป็นห้องว่าอุปถาก
เจ้าโยมอุปถากอุปถัมภ์
อุปถาก ได้มารวบเป็นตั้งเจ้าภาพเป็นโยมอุปถากเป็นโยมอุปถัมภ์เฮาก้อยอ่านตั้งรายชื่อรายนามมีภัยในการนี้บอกมาสักหน่อย จะได้อู้ได้จากถ้าเจ้าภาพจ้างซอก็คือป้อเลี้ยงน้อย จีป้อเลี้ยงน้อยสมบูรณ์มันเจือ
เจ้าภาพซอคือป้อเลี้ยงน้อยเดี๋ยวจะแจกใบร้อยเปิ้นจะเอามาดูน
ป้อน้อยสมบูรณ์กะ
ซ้ำได้มาดูนละป้อน้อยสมบูรณ์นามสกุลสมยศ ตีเปิ้นติดต่อทีมงาน จ่ายสตางค์เฮาหมดแหมบืดป้อน้อยสมบูรณ์จะจกเอาขวัญทงปานเฮา
บ่ต้องกลัวรางวัลพิเศษจะมีแมลง ใส่ซองแหมคนปัน
อันนี้เปิ้นเป็นเจ้าภาพใหญ่จ้างซอเจียงใหม่ได้มานั่งบนผามไอ้ทาวัดกับอีน้องผ่องพันก็ได้หัน นอไอ้ป้อน้อยสมบูรณ์นามสกุลสมยศแอมบืดจะจกขวัญถุงปันไว้ จีม และนอ
ขนาดจื้อก็ยังจื้อสมบูรณ์ตึงบ่ได้ขาดนี่ก็อันยังปืนร่ำรวยตังเงินตังคำฐานะวงวานบ้านจองที่อยู่ สมดังที่จื้อสมบูรณ์อายจะบอกฮือได้ได้หู บึดหนึ่งจ้างซอตังกู้จะได้รางวัลจากป้อน้อยสมบูรณ์ ป้อน้อยบ่หาเฮาตึงมาบ่ได้ป้อน้อยบ่ใส่สูบ่ได้นั่งผามป้อน้อยบ่มีบ่ได้ปะผ่องพันป้อน้อยบ่จ้างเฮาก็ตึงบ่มานี่น้ำจิตมันก็เป็นน้ำใจของป้อน้อยสมบูรณ์ป้อเศรษฐีคนนี้
เจ้าขอบพระคุณนะเจ้าป้าน้อยสมบูรณ์
จีบป้อน้อยสมบูรณ์
อันนี้เปิ้นเป็นเจ้าภาพจะยกมือกราบที่เอามาหนุนก็คือละป้อน้อยสมบูรณ์เอาจังโซมาหนุนเอาจังโซมาห้ามก่อนว่าบ่มีบุญวาสนาผ่องพันบ่ได้มานั่งกลางหานวันนี้จะอยู่กันวันค่ำตาวันบ่ค่ำมาบ่เมื่อ วันนี้หาจ้างโซมาจากเจียงใหม่ได้เอาใจใส่เปิ้นจะเพื่อจะเหลือถือว่าเป็นญาติเป็นเครือเจ้าตึงบ่เมื่อเจ้าตึงบ่ปิกบ้านก่อนบ่ได้กะลังวันขวัญทงก่อนเปิ้นบ่จ้างลงเจ้ากะตึงบ่ยาง
ถ้าจะได้ชอนี่ถึงเที่ยงคืนมากะ
เออจ้างมัน แหละเนาะ
และประธานอันที่เก้าสำคัญและที่ได้จัดงานกับพี่น้องตั้งหลาย ที่อีป้อเตียวกายบ่ใจภายในอันนั้นป้อหมอสมฤทธิ์
เจ้า
นามสกุลเปิ้นว่าจุงถนอมอีป้อตั้งใจอีป้อตั้งจิตเป็นประธานฝังลูกนิมิตตัวสารทิศเปิ้นปากันมาฮอบ
เจ้า คือป้าหมอสมฤทธิ์ของเฮาเนาะ
เออ เก้ากระประธานจัดงาน ที่ได้เปิ้นฝังลูกนิมิตอันนั้นก็คือพ่อหลวงสมฤทธิ์และศิษยานุศิษย์มากปวงหลวงลายอีป้อตั้งจิตอีป้อตั้งใจภาวนาจะจัดงานครั้งนี้ จีมและนำ
ก็ว่าป้อหมอสมฤทธิ์ จัดงานฝังลูกนิมิตนักหนาตะกี้เปิ้นก็ได้เตียวมาได้มาอู้มาจากกับจ้างซอจ้างไม้กว่าจะเป็นการเป็นงานจากงานน้อยเลยได้เป็นใหญ่ จำเป็นต้องเอาใจใส่กะตึงตั้งนอกตั้งใน
งานใหญ่ ป้าหมอตั้งใจไว้
เจิญพี่น้องศรัทธามาร่วมแปลงไว้เป็นส่วนพี่น้องตั้งหลายแถมวันผู้พิธีตัดบายเปิ้นจะเริ่มวันที่เศร้าเก้า วันนี้อีแม่มาทำบุญก็ได้มาหนุนเป็นเจ้าภาพเก่า แม่ไปทำบุญหรือยังเจ้า เรียบร้อยแล้วเนาะ และเนาะ
วันนี้บุญมันมีหลายอย่างมีตึงข้างวิหารมีตึงหน้าวิหารพ่อเอาเตอะมีตึงหลังวิหาร เปิ้นว่าใส่บาทร้อยเป็ด แล้วก็จะมีอันยังที่เปิ้นเอามาตั้งมาลอบมาเวท ตั้งปูนเป็นตักบาทร้อยเป็ดแล้วจะมีบุญอย่างอันใด
โอ้วันนี้มีหลายอย่างเนอะไอเนอะ
ตั้งปูนมีทำบุญตักบาตร เปิ้นว่ากะตักบาตรเข้าสารทิศตะวันตกก็เป็นหลังวิหารอีน้องผ่องพันนะก้อยจ๋าก้อยอูแล้วจะมีตั้งบุญอะยังบอกก็คือฟังอีเม่จะได้หู จีมทำบุญแล้วฟังซอ
ทำบุญปิดทองลูกนิมิตเพื่อเฮาตั้งจิตและอธิษฐานวันนี้ได้ร่วมกินร่วมตานชุดละเก้าสิบเก้าบาทเพื่อเฮาได้ไปปูจากองอำนวยการเปิ้นกระตึงประกาศก่อนว่าร่วมเป็นเจ้าภาพตึงดีขนาดปอใจ ปิดทองนะเจ้าลูกนิมิตชุดละเก้าสิบเก้า ปิดทองชุดละเก้าสิบเก้าเป็นเจ้าภาพเก้าม่วนอกม่วนใจเปิ้นอธิษฐานปลูกเสกนอนในมีตนไปในนอไอ วันนี้ศรัทธาวงวานละมากินมาตานห่วมกันเอาไว้ จีม และนอ
เปิ้นว่าจะทำบุญปิดทอง
เจ้า
จะบอกกับพี่น้องตั้งหลาย
ชุดละ
หนึ่งชุดมีเก้าแผ่นเนออีนายปูจาชุดเก้าสิบเก้าบาท
จะมีของที่ระลึกตัว
ยามเมื่อก็เข้าวัดเข้าว่าฮือยกมือไหวฮือไปมือกราบ ปูจาทองชุดเก้าสิบเก้าบาท แล้วตั้งใจในงาน
เจ้า
จะได้อะไรอย่างเนี่ย
จะได้ พระผงพุทธชินราชอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่
รับพระผงพุทธชินราช โลจากวัดจองคำไอ้ก็จะบอกละพี่น้องคนฟังไปปูจาไว้สากันได้ ทำบุญปิดทองลูกนิมิตชุดเก้าสิบเก้าไอ้จะบอกเอาไว้ จีม และนำ
หรือว่าพระประจำวันเกิดก็ดีล้ำเลิศอย่าเป็นนักเป็นนา วันนี้ญาติวงศาปากันมาตัวโขงเขตห้อง วันพุธจะทำพิธี วันนี้เจิญปี้เจิญน้องคือไปทำบุญกันก่อนหรือว่าจะปูจะเตียน มีเตียนสะเดาะเคราะห์นะเจ้าฮับโจก มีเตียนเปิ้นว่าสะเดาะเคราะห์ ขอฮือมันได้หายหนี จะได้เป็นซักเป็นสีมีจกใจดีกับเฮาเสียงทานนะ เล่มละสามสิบเก้าพี่น้องบ้านเฮาไปปูจาเอาไว้ เจิญติดต่อได้ที่กองอำนวยการนะเจ้า
ทำบุญปิดทองไว้พระประจำวันเกิดจะได้ประเสริฐเป็นทรัพย์เป็นสี ยามเมื่อมันถึงสิ้นปีโจกใจดีจะตอนมาปีใหม่หลังจากนั้นจะได้ทำบุญนะสะเดาะเคราะห์จะบอกกันเอาไว้ มืดหนึ่งละจะจวนน้องไทยละไปตานตุงเงินละไปตานตุงทอง
นี่เจ้า ชุดละตะได
ปู่จาเตียนประจำวันเกิดเฮาจะได้เสริมดวงจะตาตามที่ลักษณะศรัทธาเปิ้นบอกมาเล่มละสามสิบเก้าปู่จาเตียนพระประจำวันเกิดเสริมดวงเสริมเลิกกะตึงดีแต่เรา
เอาเอาไปจุดไปตามจะสิ้นปีแล้วเนาะอีแม่เนาะ
จีมส่งเคาะฮือไป
ปูจาเตียนประจำวันเกิดแล้วลวดสืบดวงชะตาสิ้นปีจะใกล้เข้ามา จะได้หมดภัยหมดเคราะห์ ติดต่อตีกองอำนวยการเปิ้นได้เกียมไว้จำเพาะ หรือว่าเขาจะสะดอกเคราะห์เล่มสามสิบเก้า บ่ ได้ สะเดาะเคราะห์ร้อยแปดเนี่ยไอ้ ปู่จะเดียนสะเดาะเคราะห์ร้อยแปดกรรมการนั่งแวดจัดหลายเจิญเตอะพี่น้องหญิงใจ คือไปปู่จากันได้ สะเดาะเคราะห์ก่อนจะสิ้นปีจะมีโชคใจดีห่วมกันเอาไว้
ไผ่จาปูจาพระพุทธชินราช จางซอขอยกมือสา ลวดบอกกับพี่น้องศรัทธา อันนี้เป็นหน้าตักห้านิ้วอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่วัดจองคำบอกฮือสาวนิ้วตึงละบบิดตึงบะพริ้วหน้าตักห้านิ้วกับองค์ใหญ่องค์งาม องค์ละหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บึดเฮาจะติดจะตามละจะไปปู่จ้ากันเหียสักคำมาเอาไปไว้ยังจองยังบ้านนะพระผงพุทธชินราชปิดที่ไว้ที่สาตึงคือลำเหมาะลำ
โอ้อันนี้องค์ละห้าสิบเก้าบาทนะเจ้า
จีบ และนำ
บูชาพระผงพุทธชินร ทห้าสิบเก้าบาทเป็นซักเป็นสีปลูกเสกได้ตนดีองค์ดีอันนี้แล้วก็คือหลวงปู่วัดจองคำเจิญกับพี่น้องทุกคนทุกผู้
โอ้มาลุมๆละ
เปิ้นกำลังมาอยู่บ่ฮู้ว่าบ้านนาไหนจ้า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับทำบุญกันก่อนทำบุญกันก่อน
เปิ้นมากันเป็นหมู่บ่ฮู้ว่าบ้านไหนหาบัลลังก์จะเป็นหัววัดหัวว่าเจิญมาโต๊ะคนแก่คนเฒ่าเปิ้นไปห่วมกินห่วมตานกองอำนวยการรอตั้งแต่เจ้า
จีบแย่งก่อน
เจ้าพี่น้องบ้านไหนฮะกำลังมาถึงยินดีต้อนรับ
ไอ้ ไอ้เม็ดรอกำนี้ไอ้เม็ดรอกำนี้แย่งก่อนไอ้เม็ดรอกำนี้ล่ะ <laughs>
โอ้วันนี้นะเจ้าวัตถุมงคลของเฮานะเจ้า
ครับ
ตีน้อมนำเอามาให้พี่น้องได้ปูจากัน
อันนี้ สนใจนี่เนอะ
อะยัง
พระพุทธชินราชหน้าตักห้านิ้ว
เจ้า
อ่า
อันนี้องค์พระประธานประจำบ้านเนอะ
เดี๋ยวไปเยงพอ ครับ อันนี้ปูจาไปเอาเป็นของขวัญปีใหม่
เจ้า ได้เลย
คือญาติวงศา
โอ้เป็นสิริมงคล
บางที ญาติพี่น้องคนหู้จัก
เจ้า
เป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเปิ้นจะขึ้นเฮือนใหม่
แม่น เจ้า
ยามปีใหม่นี้เนาะเอามาปูจาเอาพระพุทธชินราชหน้าตักห้านิ้วเนี่ย
เจ้า เจ้า
ที่อธิษฐานจิตปลูกเสกโดยหลวงปู่วัดจองคำเนี่ย
แม่นแล้วเจ้า
เออเอาไปเป็นของขวัญบ้านใหม่เปิ้น
เจ้าเป็น
เปิงล้ำ
แม่นเปิงล้ำนะเจ้า
อ่า ครับ
เจิญติดต่อได้นะเจ้าหรือว่าใครอยากจะบูชานะเจ้าปูจาพระผงพุทธชินราชนะเจ้าอันนี้ก็อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่วัดจองคำเหมือนกันนะเจ้า
อ่า ครับ ครับองค์ละห้าสิบเก้าบาท
องค์ละห้าสิบเก้า
อ่าเอาไปฝากลูกฝากหลานยามปีใหม่
อ่าปูจาหลวงปู่ทวดอันนี้เป็นเนื้อว่านเนื้อไอเนอ
อ่า
หลวงปู่ทวดนี่ปุ่นอยู่วัดช้างให้
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
แม่น มึงนะอย่าไปให้
โปรดได้ช่วยดูด
จ้างโซปัจจัยอย่าไปให้เตื้อปุ่นดังแล้ว
<laughs>
จะไปให้เตื้อ
จังหวัดปัตตานีองค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่านะเจ้าหรือว่าจะปูจาผ้ายันมหาลาภมหาโจกมงคลนะเจ้าก็ผืนละเก้าสิบเก้าบาทเอาไว้ติดเนื้อติดตัวติดรถติดลาเนาะไอเนาะ
ครับ ติดหนี้ติดสิน
อ่ะอันนั้นบ่มีละอันนี้ช่วยเหลือบ่ได้ผ้ายันช่วยเหลือบ่ได้ไอ้ต้องช่วยเหลือต่อเก่า
คือ ติดหนี้ติดสินนะครับมีผ้ายันอันนี้ไว้ติดตัวมันก็จะค่อยหมดไปหายไป
อ๋อจะมีโชคมีลาภอีเนาะ
แม่แม่
ได้เงินได้ทองนะเจ้า
อ่า แล้วถ้าอีแม่จะไปปูจาและปิดทองลูกนิมิตที่เป็นบริวารลูกเอก
ก็ลูกละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเจ้า
ถ้าจะไปปูจาและปิดทองลูกนิมิตบริวารลูกรอง
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเจ้าหรือว่าจะปิดทองลูกนิมิตบริวารแหมก็ลูกละสามร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า และ
บาทนะเจ้า
อ่า ลูกเอกนี่น่าจะหมายถึงนั้นนี่ก่อนนะลูกลูกบ่าวคนโตลูกสาวคนโตก่อน
อ่าแม่นเจ้าตึงซ้ายตึงขวาตึงหน้าตึงหลังมีเก้าทิศแปดทิศเก้าทิศนะเจ้า
อ่า อ่า อ๋อ ครับ คนมันนักมาก็มันมีละมันมีน้อยกับลูกกันเนาะ
เจ้า
เป็นบ้านอ้ายอย่ามาสักหกสักร้อยลูกอะไรอย่าห้อยไว้แวดเนี่ย
โหมันจะนักล้ำไปกะมันบ่ใจละคังเมื่อใดทวัดอันนี้เปิ้นก็ฟังไว้สี่แจ้งนี่นี่นี่อ่ะแจ้งที่สำคัญสำคัญนะเจ้า
แปด
เออโอ้เอาละเริ่มละสมองไปละเสียศูนย์ไปเลย
มันมีเก้าเหตุแต่มันลูกกัน
อ่า
ตอน
เอาละเอาละ
เราเป็นบ้านอ้ายก่อนอ้ายอย่าเอาสักร้อยนะ
โอ้โหเอาแหวนแขวนหน้าต่างนะกะ
อ่าไอ้เอาร้อยแปดลูก
โอ้มันจะล้ำเขาไปกะ
ขนาดใส่บาตรอย่างร้อยร้อยแปด
มันคนละอย่างกันไอเออ
ขาด เออ
มันคนละอย่างกัน
ก็มันจะได้โคบไงปูจาถึงมาพูดพระธรรมพระสงฆ์อ่ะมันร้อยแปดแกนอ่ะอ่าถึงถึงถึงมาปิดกับรถถึงปิดครับปิดครับ
นะเจ้า เอา นะเจ้าอ่ะ
ปิดปิดเลยกดตัดหัวมันตัวสต็อปก่อน